สวัสดีครับนะครับพี่น้องเกษตรกรครับพี่น้องครับผู้เลี้ยงควายทุกๆท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้เฮาอยู่กับคอกควายน้องบีมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบห้าธันวาสองห้าหกแปดจ้า
นะครับมื้อนี้มาให้พี่น้องเฮาชมจากรายการครับ
มื้อนี้มีมาสี่โตสี่รายการกันเลยจ้า
นะครับพี่น้องคัดสรรมาครับมื้อนี้สุดยอดในพันธุกรรมเลยครับพี่น้อง
จ้า
นะครับผมสี่รายการนะครับนำมาฝากพี่น้องเฮาครับผู้หาควายไปเลี้ยงใส่ปีใหม่ครับพี่น้อง
จ้า
นะครับราคาพิเศษเลยเนาะครับมื้อนี้
แม่นจ้า
นะครับถือว่าจัดโปรโมชั่นช่วงปีใหม่ให้พี่น้องเขา
จ้า
นะครับเอาที่ตั้งของคอกเขานะครับ
ที่ตั้งของคอกเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดสองหกเจ็ดเก้าหนึ่งห้าสองสามจ้าเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้คือเก่าเลยจ้า
นะครับพี่น้องบ่เป็นการเสียเวลาเลยครับพี่น้องนะครับพามาชมรายการที่หนึ่งของเขาตัวนี้
แม่นจ้า
นะครับรายละเอียดเป็นนะครับ
รายละเอียดตัวนี้เป็นลูกชายของพ่อคิงคองจ้า
นะครับ ลูกชายคิงคอง
แม่นจ้าอายุสิบห้าเดือนกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบจ้า
นะครับคิงคองควายยักษ์นะครับที่สุดในโลกเลยครับพี่น้อง
จ้า
นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแรกของคอกนะครับ นะครับที่เขานำมาฝากพี่น้องเขา
แม่นจ้า
นะครับพี่น้องสุดยอดในพันธุกรรมเลยครับตัวนี้ นะครับนุ่มหน่อยครับพี่น้องนะครับอายุ
อายุสิบห้าเดือนจ้ะกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบจ้ะ
นะครับสิบห้าเดือนครับพี่น้องนะครับ
จ้า
เพิ่งจับสนตะไคร้ไปใหม่ๆครับตัวนี้
แม่นจ้ะมีเอกสารครบจ้ะ
นะครับ นะครับรายละเอียดชัดเจนนะครับตัวนี้
จ้า
นะครับพอรู้จักสายแม่เพิ่นบ่ครับ
แม่เพื่อนเป็นสายเพชรอุดรจ้ะที่สูงร้อยห้าสิบเจ็ดจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับพี่น้องตัวนี้มาเด่นในเรื่องแข้งขานะครับหน้าตานะครับสายเลือดชัดเจนมากครับพี่น้องเบิ้งครับความรอของเพิ่น นะครับ นี่ครับหน้าเดียวกันกับพ่อเด้ครับพี่น้องเบิ้ง
แม่นจ้ะรอเขาไงขานี่โคตรง่ายจ้ะ
นะครับซุปเปอร์เลยครับขาเพิ่นนี่ <laughs> นะครับพี่น้องกระดูกแข้งขานี่ครับพี่น้องสุดยอดนะครับจุดเด่นๆอีกอย่างครับพี่น้องเบิ้งนะครับเนื้อหนังรวมๆเลย นะครับพี่น้องผู้ใดหาไปปั้นครับพี่น้องนะครับหรือว่าเป็นอนาคตนะครับอยากได้พันธุกรรมของควายยักษ์นะครับพี่น้อง
จ้ะ
ตัวนี้ถือว่าพอเพิ่นเป็นเบอร์หนึ่งเลยครับพี่น้องของเมืองไทย
แม่นจ้ะ
และก็ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกในช่วงนี้เลยครับพี่น้องคิงคอง นะครับเบิ้งครับช่วงลำโตเพิ่น นะครับตัวนี้เห็นโครงสร้างชัดเจนนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับหน้าตาที่รอครับพี่น้องโค้งบักใหญ่นะครับตัวนี้ นะครับผู้ใดหาไปเลี้ยงอยากได้พันธุกรรม นะครับในโตเพิ่นนะครับสายเลือดชัดเจนมาก นะครับรอๆแบบนี้ นะครับเอาราคาให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงนะครับบัดนี้
ราคาเปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
เป็นไดครับพี่น้อง สี่หมื่นเก้าพัน บาท
เปิดให้ของขวัญมื้อนี้วันคริสต์มาสพอดีจ้ะ
นะครับผมเอาราคาโปรโมชั่นนะครับช่วงนี้ นะครับ
จ้ะ
สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับพี่น้อง
สี่หมื่นเก้าพันบาทราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมจ้ะ
นะครับแต่เพิ่นว่าค่าผสมก็หลายบาทแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเฮาได้มาบ่แพงเฮาก็แบ่งพี่น้องบ่แพงเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ถือว่าแบ่งกันสายพัฒนาครับพี่น้องเอาไปพัฒนากัน นะครับผมเอาช่วงหน้าเพิ่นมาเบิ่งใกล้ๆนะครับบัดนี้
มาลูกมา เพิ่งสนตะพายไปไหมด้วยจ้ะนี่
นะครับแต่ว่าหูแห้งครับพี่น้องนะครับอาจสิบ่ทันได้เก่งเสียกปานใดเนาะครับ
จ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ่งครับแต่ว่าเพิ่นหูครับนิสัยเชื่องนะครับก้มหน้าเพิ่นลงจักหน่อยครับนี่ครับพี่น้องให้เบิ่งโคนเขานี่สุดยอดเลยนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ เบิ่งครับพี่น้องหน้าตานี่หล่อครับผมเบิ่งช่วงเอิกมะพร้าวย่อนครับคอแข้งคอขาให้เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง นะครับสุดยอดมาก นะครับวันนี้พาเพิ่นย่างจักหน่อยครับ
หู้เชื่องนิสัยดีจ้ะกินยากินฟางกะเก่ง
นะครับพี่น้องเบิ่งช่วงลำตัวเพิ่นนะครับสิเห็นเนื้อหนังที่ ถือว่าสิใหญ่เป็นหนาหลายอยู่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะนางหลวมๆ
นะครับ หนังหลวมๆเลยครับพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งทั้งท้ายทั้งไข่เพิ่น
มาลูกมา
นะครับพี่น้องตัวนี้ สุดยอดในสายเลือดของตัวนี้ครับพี่น้องรวมไว้ในตัวนี้เลยครับ งามครับพี่น้องตัวนี้เบิ่งครับ ไข่ตรงเสมอกันดีนะครับพี่น้องเบิ่งขอขาลังก็ใหญ่เนาะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับหางลามๆเลยครับพี่น้องตัวนี้นะครับผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงนะครับสุดหล่อของเขาเลยครับตัวนี้ นะครับทวนให้พี่น้องมาฟังอีกรอบนะครับอันนี้
จ้ะตัวนี้เป็นลูกชายของพ่อคิงคองจ้ะอายุสิบห้าเดือนกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ ราคาเปิดไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้จ้ะ
สุดคุ้มแน่นอนครับพี่น้องราคานี่นะครับเลี้ยงไปต่อมีกำไรเห็นเห็นนะครับตรงสิ
แม่จ้ะ
นะครับเอกสารต้องมีครบนะครับผม
เอกสารใบเกิดมีจ้ะ
นะครับที่ไปที่มาชัดเจนนะครับพี่น้องสอบถามเพิ่มเติมทั้งไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามนะครับผม
จ้ะ
นะครับคุ้มแน่นอนครับราคาไปต่อได้ครับตัวนี้รับประกันว่าสวยครับพี่น้องสุดหล่อของเรา
จ้ะ
นะครับไปเบื้องรายการต่อไปครับ
จ้ะ
มาครับพี่น้องรายการที่สองนะครับตัวนี้
จ้ะ
รายละเอียดเพิ่นเลยครับ
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าไม้จ้ะอายุสิบเดือนกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบวกลบจ้ะ
เนี่ยครับพี่น้องผู้ใดหาครับทายาทควายยักษ์อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับตัวนี้ลูกสาวเจ้าไม้
จ้ะ
นะครับไว้แค่สิบเดือนครับพี่น้องแต่ว่าความสูงมาดีมากครับตัวนี้นะครับสูงร้อยสามสิบเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
เบิ้งครับพี่น้องลำตัวที่สมบูรณ์มากเลยครับตัวนี้ นะครับได้ยาวได้สูงครบเครื่องเลยครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่ นะครับเบิ้งทั้งท้ายทั้งหางครับพี่น้องตัวนี้ นะครับท้ายมะนาวตัดสวยๆเลยนะครับเอาช่วงหน้ามาเบิ้งนะครับ
หน้าสวยตาหวานจ้ะสีดอกเล้าเลย
นะครับพี่น้องควายยังบ่ฮอดปีครับพี่น้องแต่ว่าส่วนสูงถือว่ามาเกินอายุแล้วครับตัวนี้
มาลูกมา แม่นจ้ะ
นะครับผู้ใดหาครับสาวหน่อยอนาคตไกลเลยครับพี่น้องตัวนี้ นะครับงามๆเลยครับพี่น้องนะครับสุดยอดนะครับตัวนี้เบิ้งครับหน้าตาหวานนะครับ
แม่นจ้ะ
อัตลักษณ์ชัดนะครับพี่น้องเบิ้งคอขาสุดยอดเลยครับตัวนี้ นะครับผู้ใดหาไปเลี้ยงอยู่บัดนี้เข้ามาฟังราคากันเลยครับ
ราคาเปิดไว้ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมนะจ้ะ
สามหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เป็นราคาเปิดนะครับผม ราคาต่อรองพี่น้องสามารถโทรมาเนาะครับผม
จ้ะ
เบิ้งครับเบิ้งช่วงท้ายช่วงหางเพิ่น นะครับบั้นท้ายหางสวยงามมากๆเลยครับตัวนี้
แม่นจ้ะตัวเป็นเหลี่ยมดี smooth ดีจ้ะ
นะครับเบิ้งครับพี่น้องควายงามนะครับเพิ่นสิเบิ้งง่ายนะครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับสมบูรณ์แบบเลยครับตัวนี้พาเพิ่นยางจากน้อยครับบัดนี้
มาลูกมา สวยเลยจ้ะสีดอกแล้วเหลียงหุ้ย
เบิ้งครับพี่น้อง
เหลี่ยมมงมงเลยจ้ะถึกแดดนี่
หน้าเพิ่นนี่ครับพี่น้องเป็นควายที่หน้างามครับหน้าหวาน
มาลูกมา
นะครับผมเบิ้งครับ สวยงามอีกตัวหนึ่ง
มาลูกมา
นะครับผู้ใดหาไปเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องอยากได้ในสายเลือดในพันธุกรรมนี่นะครับพี่น้อง สวยงามครับผม นะครับ คอใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับเบิ้งหน้าไกลๆครับพี่น้อง นะครับหน้านี่ปานตัวผู้นะครับ
แม่นจ้ะ
เบิ้งครับพี่น้องสวยงามอีกตัวหนึ่งเลยครับผม
หัวหนูกะโหลกไงจ้ะ
นะครับ ตำนี้บ่มีเนาะครับ
บ่มีตำหนิจะรับประกันตำหนิรับ
นะครับหาไปเลี้ยงครับพี่น้องบ่ผิดหวังครับตัวนี้นะครับสวยๆงามเลยครับรายละเอียดอีกกรอบนะครับ
จ้ะ รายละเอียดเพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อเจ้าไม้จ้ะ อายุสิบเดือนกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบวกลบ ราคาเปิดไว้ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมจ้ะ
นะครับหน่อยหลายโทรมาคุยกันเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ไก่ๆส่งให้ได้เบิดเนาะครับ
จ้ะ
นะครับโทรมาครับพี่น้องรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับยกคู่ไปกับตัวเมื่อกี้ด้วยครับพี่น้องนะครับได้สุดยอดพันธุกรรมควายยักษ์ควายงามเลยครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับอนาคตสดใสแน่นอนครับสวยงามครับผมไปเบื้องรายการต่อไปครับ
จ้ะ
มาครับพี่น้องรายการที่สามนะครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับรายละเอียดเพิ่นครับ
รายละเอียดตัวนี้เพิ่นเป็นแม่ท้องจ้ะแม่ท้องกับเพชรลำโขงได้สามเดือนกว่าแล้วจ้ะ
เพิ่นสูงไรปานใดครับแม่นี่
สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบจ้ะ
นะครับร้อยสี่สิบเอ็ดครับพี่น้องนะครับตัวนี้พิเศษคือความยาวนะครับ นะครับลำตัวที่ยาวมากเลยครับพี่น้องนะครับตัวนี้เพิ่นได้ลูกมาไปครับ
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวจ้ะตัวที่สองอยู่ในท้องจ้ะ
นะครับเบิ้งหางครับพี่น้องตัวนี้ นะครับหางถึงก้อยเลยนะครับนี่
แม่นจ้ะจังน้อยกับศิลากดินแล้วจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับผู้ใดหายาวๆสูงๆนะครับพี่น้องพันธุกรรมมาดีนะครับเอาช่วงหนามาเบิ้งนะครับตัวนี้
หนาสวยอัตลักษณ์ชัดเจนเลยจ้ะตาแต้มแก้มจ้ำ
นะครับ ตัวนี้รับประกันการจ่ายลูกเลยครับพี่น้องสุดยอดเลยครับผมเบิ้งครับหน้าตาสวยงามมากครับพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยที่ชัดเจน นะครับงามๆแบบนี้ซื้อหนึ่งได้สองนะครับผม
จ้ะ
นะครับพันธุกรรมมีดีก็คือเพชรลำโขงนะครับอยู่ในท้องตรวจท้องผ่านแล้วนะครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
นะครับผู้ใดหาเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องตัวนี้เอาราคาพี่น้องเขาเลยครับตัวนี้
ราคาเปิดไว้ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทจ้ะ
เนี่ยครับพี่น้อง สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
แม่นจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมด้วยจ้ะ
ราคาหนาเลี้ยงมากๆเลยครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่ครับผมนะครับสวยงามอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องตัวนี้นะครับพาพันยางเลยครับอันนี้
มาลูกมาหิวหญ้าจ้ะ
นะครับถึงห่อนแน่นะครับผม
<laughs>
นะครับพี่น้องเพิ่งครับผมไทยใส่แดดเลยครับวันนี้บันท้ายหาง สุดยอดเลยครับ
แม่นจ้ะ
งามๆครับพี่น้องตัวนี้ นะครับตำนี้บ่มีแล้วครับผม
บ่มีตำหนิจะรับประกันตำหนิรับประกันท้องจ้ะ
นะครับผู้ใดหาเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ นะครับแนะนำพี่น้องเขาอีกตัวหนึ่ง นะครับเอาอัตลักษณ์ช่วงหน้ามาเบิ้งนะครับใกล้ๆ นะครับเบิ้งครับพี่น้องหน้าตาสวยมากเลยครับพี่น้องตัวนี้ นะครับสวยครับเบิ้งเอิกมะพร้าวอ่องคอ นะครับแข้งขากีบเล็บกีบเท้างามเลยครับพี่น้องตัวนี้ นะครับตำนี้บ่มีครับ
บ่มีตำหนิจ้ะ
นะครับตัวนี้นะครับทวนให้พี่น้องมาฟังอีกรอบนะครับ
จ้ะตอนนี้เป็นแม่ท้องจ้ะแม่ท้องกับเพชรลำโขงได้สามเดือนกว่าจ้ะกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบ ราคาเปิดไว้ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้จ้ะ
นะครับผมราคาให้พี่น้องต่อรองนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับยุคไก่ยุคไก่ครับพี่น้องหรือว่ามีงบส่ำใดครับโทรมาต่อครับผม
จ้ะ
นะครับมีหมองแบงให้ไปเลี้ยงสุดโตนะครับผม
จ้ะ
นะครับสวยงามครับยังเหลืออีกรายการหนึ่งนะครับผม ไปเบิ้งกับรายการปิดท้ายครับ
จ้ะ จ้ะ
มาครับพี่น้องรายการปิดท้ายนะครับตัวนี้ตัวที่สี่นะครับผม
จ้ะ
รายละเอียดไปเลยครับ
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อเบิ้มพันล้านจ้ะ อายุสองปีกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกลบจ้ะ
นะครับพี่น้องผู้ใดหาครับทายาทเบิ้มพันล้านครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับหนังหนาสายใหญ่แต่น้อยเลยครับพี่น้องเบิ้งครับหน้าตาสวยเนาะครับผม
จ้ะ
นะครับแข้งขาบึกบึนคือควายตัวผู้เลยครับพี่น้อง เบิ้งครับผู้ใดหาพันธุกรรมดีๆแบบนี้นะครับอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องนะครับเอาช่วงหน้ามาเบิ้งนะครับนี่
หน้าสวยจ้ะ
นะครับผม
หน้าทางดังคมเลย
เบิ้งครับพี่น้องให้เบิ้งหน้าใกล้ๆนะครับหูใบตองสาดเลยครับตัวนี้ หน้าตาอัตลักษณ์นะครับพี่น้องสุดยอดครับ
จ้ะ
เบิ้งเอิกมะพร้าวแข้งขาครับกีบเล็บกีบเท้างาม นะครับงามๆแบบนี้นะครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่ นะครับเอาราคาให้พี่น้องเขาเลยครับบัดนี้
ราคาเปิดไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมจ้ะ
สี่หมื่นห้าพันบาทครับพี่น้อง
แม่นจ้ะหรือผู้ใดอยากยกเป็นเปิดเป็นยกเป็นคู่ก็มีราคาพิเศษให้ด้วยจ้ะ
นะครับต่อใส่กันไปเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ได้ของสวยๆงามราคาเกษตรกรเลยครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับตัวนี้ผู้ใดหาครับอนาคตแม่พันธุ์ครับกว่าสิได้ผสมนะครับโครงสร้างใหญ่ครับความสูงขยายไปตัวนี้ครับพี่น้องเบิ้งครับผม เบิ้งครับสวยงามครับบั้นท้ายหาง นะครับ หางใหญ่ๆครับพี่น้องท้ายเปิดๆนะครับตัวนี้
จ้ะ
บ่มีตำหนิไส้นะครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิจ้ะ
พาเพิ่นยางกว้างเลยครับบัดนี้
มาลูกมา เหยื่อกระกัดเพิ่นนะจ้ะหิวกระยาห้อนก็ห้อน
นะครับ นะครับผมยางกว้างๆเลยครับพี่น้องเขาเบิ้งรอบๆนะครับตำหนิบ่มีนะครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะ
เบิ้งเอาเลยครับพี่น้องความสวยนะครับผมมักนำกันกับโทรมาต่อรถครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับมีงบมีทุนเท่าใดนะครับพอปั่นได้กับปั่นให้ไปเลี้ยงเบิดสุดโตครับพี่น้องนะครับฝากไว้นะครับรายการที่สี่นะครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับลูกสาวเบิ้มพันล้าน
แม่นจ้ะ
นะครับอายุ
มาลูกมา
สองปี
อายุสองปีจ้ะกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกลบจ้ะ
นะครับผมราคาเปิดไว้ครับ
ราคาเปิดไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมจ้ะ
นะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงครับผมนะครับกินหญ้าสุดยอดครับเบิ้งครับพี่น้อง
เล่มกินยาดีจ้ะ
กินฮอดขี้ดินพุ่นแล้วครับนี่นะครับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเข้าไปนะครับ
จ้ะก็ฝากติดตามคอกน้องบีมในเนื้อจ้ามีควายงามราคาเกษตรกรให้พ่อแม่ชมคือเก่าละจ้ะ
นะครับถ้าสะดวกกับเขามาเอานาคองนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องนะครับบ่สะดวกกะขอรูปภาพทางไลน์วิดีโอคอลก็ได้ครับพี่น้อง
จ้ะ
สวยตรงปกทุกตัวแน่นอนครับพี่น้อง
แม่นจ้ะดีบ่ดีอาจจะสวยกว่าในรูปก็ได้จ้ะ
นะครับเบิ้ง นะครับพี่น้องสามารถเบิ้งรีวิวจากหน้าเพจได้นะครับผม
แม่นจ้ะทางเพจก็คอกน้องบีมนะจ้ะพิมพ์เข้าไปเลยจ้ะ
นะครับค่อย นะครับ ไว้สวยๆครับราคาเกษตรกรฝากไว้ครับมื้อนี้ครับผมนะครับกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า